กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ สู่การ live streaming นะฮะ เรียน เดี๋ยวแดงแน่นอน เมื่อก่อน ดูการไลฟ์สด ดู 29 C61 เชียร์เบอร์ 40 บูบูบ้ากามนะคือตายนะ ว่าเบอร์นี้นะฮะ ออกครับ โอ้ เอ๊ะมีแต่เชียร์เบอร์ 40 เยอะฮะบูบู 40 พี่ ต้องขยี้ด้วยนะแหม คุณเบนซ์นะคุณเบนซ์บอกขยี้ ใช่ใช่ยังไงก็บอกว่านะบูบูบ้ากามครับ มาเชียร์ใคร นะพิมพ์กันเข้ามาครับในรุ่นนี้ฮะขับ Love Circuit ครับ Love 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 เดียว รถทั้งหมด29 คันครับ29 คันนะ กำลัง เข้าเลยครับ ที่จอด รถเยอะ จัดระบบจัดระเบียบนะ มีสาวๆดู สาวๆนะ นี่ดูนี่ผมเห็นอยู่ยังไม่กลับเลยเนี่ย ที่ ถือธงมาเลย ระวังนะ ระวังธงครับพาธงปิวพาเธอลอยนะ จะพาเธอลอยเลย
อากาศเย็นๆอย่างนี้ดีนะเท้าไม่เหม็นนะฮะ
ครับ เฮ้ยโอ้โหอย่าพูดได้ไหมอุตส่าห์ ไม่อยากพูดอ่ะไม่
กลิ่นนี่ขมคอ
เอาอะนี่ใครเนี่ย188เนี่ยใคร
188นัดนิมมานวุฒิพงศ์
สวัสดีครับนัท
มองกล้องจ้า
ทักทายแฟนๆหน่อยนะเรารุ่นเราแล้วนะครับ รอกันอยู่นะฮะ นี่ฮะมีแฟนคลับติดตามกันมานะฮะตั้งแต่เช้านะฮะ8 โมงเช้าที่เรา live streaming จนถึงตอนนี้นี่หมายเลขอะไรฮะ
เอาคันนี้ 78ครับกฤษดาโดนโสพล
ใครฮะ สวัสดีครับ
แจม 71รอบโลก2ปี
ป๋าไหวนะ ป๋าบอกไหว
โอเค
ป๋าบอกไหวโอเคป๋า
เนี่ยฟิตแต่ปิ๊บยังดัง
ฟิตโถ ขนมน้ำเนิ้มเต็มรถอ่ะ นะฮะป๋าบอกป๋าไหวอยู่แล้ว เดี๋ยวดูครับมีใครบ้างดูฮะไล่เรียงกันไปฮะนี่ฮะ
หมายเลข166อายพัฒน์พัฒนานรงกร VP32 เพียวดูอิด
สวัสดีครับสวัสดีครับอายพัฒน์ครับ
โอ้มีมูลูปด้วย
เท่เท่เปิดนะ วิ่งเย็นๆนะโอ้ย ปลาย5 นาทีฮะอย่างรวดเร็วฮะ เอารีบถ่ายรูปรีบทำอะไรนะฮะนี่ฮะหมายเลขต่อไปครับ40ครับ
40ครับปราโมทนินเกษม
สวัสดีครับปราโมท สู้ๆนะครับผมไปฮะรถสวยอีกแล้ว ทีมงานก็โบกมือกับกล้องได้นะฮะ ได้เก็บไว้ดูนะฮะเวลาไป on air ทาง Auto Spicy อีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่จะประมวลภาพตัดต่อ
รายการดีๆครับที่อยู่ทุกวันศุกร์ใช่ไหมครับพี่โม
ครับคืนวันศุกร์เวลา 4 ทุ่ม 45 นะทางช่องนิว18เซียอีดิชั่น
หลับยังลูกเหมือนยืนแบบโอ้โหหนาวอ่ะหนาว
หมายเลข 92 ครับชัยการวัดอักษ
โอ้โหสาวสวยนะจ๊ะสปอนเซอร์มีเนี่ยนะ
ร
นี
นี่ I love you แล้วก็ตามมาด้วยคาราบาว
เลิฟอ่ะ ทำไมมันลงอย่างนั้นล่ะ
ก็ตะกี้ทำมืออย่างนี้แล้วมาอย่างนี้ต่อไง
ไม่ใช่เขาบอกว่า I love you พอเอานิ้วชี้ลงเนี่ยขอเบอร์โทรศัพท์เอ
อ๋อผมนึก้ว่าคาราบาว
ย ปัดโท
โอ้ไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยเนี่ย16 ครับธนพลฮิรัน
หมายเลข สวัสดีครับธนพล เอาที่หนึ่งนะอย่าชูสองนิ้วเอา นั่นแหละเราเอาที่หนึ่งนี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นะครับสู้ครับสู้ครับสู้ อย่าหนาวตามอากาศครับอย่าเหนื่อยฮะ เดี๋ยวพอจะเข้า night race แล้วมันจะหนาวกว่านี้ฮะ
Super Racing ครับติดทรานสปอนเดอร์แล้วมาปากทาง pit ด้วยนะฮะ
ครับ
E45 Endurance 45 นาทีเช่นเดียวกันฮะไปติดทรานสปอนเดอร์ฮะ
นี่ครับหมายเลข
หมายเลข 500ครับอาทเศษไขแสง VP32
ลงอีกรุ่นแล้วเนาะใช่ไหมคุณ อัตเศษไขแสงนะครับ ไปฮะ ดูดีครับเต็มจิต
มาครับ331
ครับ
ชนะการสิงห์ทน
สวัสดีครับ ชอบไหมสนามนี้อากาศเย็นนี่นะนักแข่งชอบบอกแล้วครับ อากาศเย็นๆอย่างนี้นักแข่งชอบ ไป3 นาทีแล้ว
ครับ482นี่สุรศักดิ์สมนวลฮะเลสบอลนะฮะนายนาฟุ้งสุวรรณนะฮะณัฐพลรัตนกนกพรสราวุธทองอารามเอกรัตน์พลซื่อนะฮะนนทวัฒน์เทวสกุลวงศ์ประสิทธิ์ศรีธงชาติรัตนาพานทองนภัทราฮาเสนะฮะปิยชาติมอนสแก วันเฉลิมผิวดำขำนรงรัตน์โควาดิสัยกุลบูลนะฮะจิรายุจูช้าง
ครับ ครับ
วรากรภูลเพิ่ม
ครับ
จตุพรไกรจักรปิยวัฒน์ณถลาง
ครับ ครับ
ณัฐวุฒิสิทธิคำทัพ
ครับ
ไปศิษย์สาเพิ่มทรัพย์
ครับ
ณัฐนันท์ณัฐโชคธนานันท์
ครับ นักเรียนมาครบครับพี่โมเช็คชื่อครับ เข้าเรียนครบครับ29คันฮะโอ้โหเยอะจริง เยอะจริงๆเอาละทีมงานออกแล้วเหลือไว้คนเดียวครับ เดี๋ยวจะเข้าการแข่งขันแล้วครับ4รอบสนามด้วยกันครับ
ครับ กับ
ที่ต้องกราฟเพราะอะไรฮะเจ็บคอแล้วฮะ
ครับใช่ครับ
กินน้ำหมดไป2แพ็คแล้วอ่ะกินเป็นอูฐเลยอ่ะ เอาละฮะ4รอบสนามครับกับรุ่นนี้ฮะ C61 ฮะ นี่ไปป้ายสปอนเซอร์เห็นไหม โตโยต้าเห็นไหม
ครับขอบคุณยางโตโยไทยนะฮะขอบคุณรถยนต์อีซูซุนะฮะ
ครับ
ไวส์ออโตโมทีฟลิควิดนะช่องนิว
ครับ นิว 18ฮะ ECU
18 ECU Shop
NV ยางยนต์ครับ VVP 4x4 ฮะ BRC Racing Car นะฮะอาคณะ คาร์บอนวิสัทครับแล้วก็นิโต Racing Performance แหมท่อก็มาฮะ
ไหนคนรับท่อตะกี้
ได้ไหมยังอ่ะ
ว่าไงครับแอดมิน
อ๋อคนรับท่อกำลังมาแล้วโอ้ได้แล้วด้วย
กำลังมาตอนนี้ ตะกี้เรามอบป้ายทะเบียนของนิตโตไปแล้วนะเหลือ
อ๋อให้ไปแล้ว 1รางวัล
ท่ออีกหนึ่งรางวัล
เหลือท่อ เห็นไหมแจกกันจริงๆครับแจกกันเห็นๆฮะ
เดี๋ยวใจดีอาจจะแจกท่ออีกหนึ่งรางวัลดีไหม
ท่อ PVC ฮะ ไม่ได้ฮะไม่รู้ฮะคุยกัน <laughs> ผมไม่รู้ฮะ
มาตอนนี้กำลังเดินมารับท่อไอเสียหนึ่งรางวัลฮะเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายแล้วก็ลงในเพจ
สุดยอดฮะ ครับ
Facebook Racing Car Thailand ด้วยนะฮะ
โอ้ยขอบคุณมากครับอุ้ยนานๆจะมีคนชม
Racing Car Thailand Channel
โฆษกครับชอบเสียงครับพี่ๆภาค2คนตื่นเต้นเสียงหล่อโอ้โหขอบคุณมากฮะ
ว่า โอ้
ภาคมา3ทั้งปีแล้วฮะเพิ่งจะมีคนชมฮะโอ้ขอบคุณครับคุณอะไรเนี่ย AIK
AIK ไม่รู้จักละครับยินดีครับยินดีขอบคุณมากครับกับคำชื่นชมนะฮะ
อ่ะ สารพนารัตน์โอเคครับขอบคุณมากครับ ชมสักคนก็ยังดีฮะด่าเป็นร้อยเลยฮะ
ครับ นะฮะ
ผมนี่ชมหนึ่งฮะด่าร้อยฮะ มาดูฮะ เชียร์มาสด้าน้อยครับเอาเชียร์ครับเชียร์
มาสด้าน้อยอ๋อมีอยู่คันหนึ่งอะมาสด้า 2ใช่ไหม
ใช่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 นะครับมาเลยครับ นี่ฮะใครเข้ามาครับ ถึงโอ้โหถุงมือสวยมากนะ
ไปดูได้ไงวะเนี่ย
อยาก ไปดูได้ฮะไม่ก็เมื่อกี้เขามีถ่ายถุงมือกันไงที่นักแข่งจะชอบชูนิ้วหนึ่งนิ้วสองนิ้วโป้ง
อ๋อ
นี่ใครใส่ถุงมือไม่ดีนี่อายเขาเลยนะโอ้โหตายแล้วไม่น่าเชื่อ
ใครใส่ถุงมือ FBT มาเนี่ย
เป็นผู้รักษาประตูไป
ใช่
นะฮะหรือถุงมือปอกทุเรียนนะฮะอย่าไปใส่มาฮะเถอะทะเกะกะขับไม่สนุกนี่โอ้ย
นี่มาด้าน้อยฮะที่ NV Sticker นี้หมายเลข 16 ธนพลฮิรัน
นี่ นี่ฮะ เอาใจกองเชียร์ไปครับมาสด้าน้อย โอ้ยังมีคนกล้าเข้ามาฮะพี่โม
ว่า
พี่ครับยืมเงินหน่อยครับพี่โอ้โหตายแล้วฮะ
มา
ตายแล้วเอาไป
ถ้าลงท้ายด้วยค่ะอาจจะให้ยืมนะฮะ
ฮะ
ลงท้ายด้วยครับนี่หมดเลย
พี่โมเปอีกแล้ว เดี๋ยวก็มากันเต็มหรอก เขาหยอกฮะเขาหยอกฮะเขาหยอกเขาพิมพ์หยอกมาแหมไม่มีหรอกครับไม่ยืม
นี่น้องมูมิมาแล้วครับทำหน้าที่นะจากโตโยต้านะ
มูมี จะหมดรอบแล้ว
เป็น สาวๆที่เอเนจีเธอเหลือล้นเหลือเกินนะ
อะไรติดปากอะฮะลิ้นต้องไปตวัดตลอดเลย
ผักชี กินข้าวมันไก่มาผักชีติดฟัน
อ๋อเขาบอกว่าเบอร์40ครับสาวๆบอกว่าหน้าหื่นมาก
อ้าวเฮ้ย เสียเอดิชั่น
อ้าวเสีย
92เฮ้ย เจอกันวัดอักษรไอ้เจ้าโมครับ
ครับ
สตาร์ทติดไหมครับ
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเข้าไปก่อนเดี๋ยวให้ พิตตี้ที่ดูแลฮะทำการเช็คนมหนูก่อนฮะ เอ้ยไม่ใช่ฮะเปิดเช็คเครื่องยนต์ก่อนฮะ เปิดฝากันนะฮะ เชียร์ครับเชียร์อ้าวเชียร์ใครเชียร์เข้ามาครับ แบงค์เชียร์อะไรอะซูเปอร์อะไรของแบงค์อะ แบงค์รุ่นน้องผมเนี่ย นะ แบงค์มึนหรือเปล่าลูกอะไรซูเปอร์
อ่ะป้าย 15 วิ
เอา15 วิแล้วเหรอเอาดูการเดินของเธอ นี่ฮะผ่านการ train มาอย่างดี
นะฮะ
นั่นฮะป้ายขาวชีเดียวโอ้โห เดี๋ยวมาฮะมาแล้วฮะรุ่นนี้ฮะ29 คันครับมันแน่นอนฮะ ไป Formation Lap กันก่อนครับตั้งแถวแล้วออกไปแล้วครับ เล่นต่อ เฮ้ยเขาบอกว่า Mazda 2เนี่ยความหวังหมู่บ้านครับ
ว่าไป
นะฮะคุณธนพลครับ หมู่บ้านของคุณจะร้องไห้หรือจะดีใจต้องมาดูกันนะฮะเชียร์กันดีๆฮะ นะฮะ อ๋อเขาสะกดมาให้ฮะ อ่านว่าเอกซังครับพี่
อ๋อ
ลูกน้องเฮียตีครับ
เอ้า ตายอีกหนึ่งคันครับ477ฮะ
ครับ อ๋อป่ะ
สตาร์ทไม่ติดสตาร์ทไปแล้วแล้วก็มาดับ <laughs> นนทวัฒน์เทวสกุลวงศ์
อ๋ อเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาแชร์เขาจัดการให้โหเขาสแปรมากฮะเขาสเปเขาแปลมาให้เราฮะว่าอ่านว่าเอกซังครับพี่
โอเคครับ
รับทราบครับขอบคุณครับเอกซัง
ขอบคุณครับเอกตัง
FC ทีมบรรยายครับโอ้ขอบคุณมากครับเอกซัง มาด้าหมายเลข16ครับโหมีกองเชียร์มาด้าเยอะนะ มาด้าเยอะ อีโวสู้ๆครับถูกต้องครับ
อยู่คนไหนคันที่สตาร์ทไม่ติดตะกี้หรือเปล่า
นั่นนะฮะพลาดฮะแบงค์ไปเชียร์ผิดคันนะฮะน้องผมมาเปิดเพิ่งเปิดมาฮะเมาขี้ตาตื่นมา นี่ฮะลุ้นเบอร์40ครับลงบ่อหินได้เบียร์ฟรีลังหนึ่งโอ้โหนี่เป็นเพื่อนกันจริงๆฮะคนที่ส่งแบบนี้ได้ฮะถ้าไม่ใช่เพื่อนเนี่ยนะ
ไม่สนิทอย่าติดว้าว
<laughs> ผมก็อ่านไปแต่เขาไม่ใช่เพื่อนครับผมยุ่งเลย นะ CJ หมายเลข400สู้ๆครับคุณธีรพัฒน์บอกมาอ้าวไปฮะ เชียร์พี่บอลหาดใหญ่ครับ
เรสบอลวันเกิดด้วยนี่ใช่ไหมเมื่อวานใช่ไหม
Happy birthday ใช่ใช่บรรดาหรือวันนี้
วันนี้ วันนี้
พี่บอลหาดใหญ่ฮะเชียร์พี่เบา นะ482เอาสู้ๆครับผมสู้ๆครับ ทีดอสู้ๆครับบูบูสายหื่นสู้ๆครับมาด้า2,500พาเพลินครับ1,500พาเพลินฮะความหวังของหมู่บ้านและตำบลของเขา นะฮะเราก็ดีใจด้วยฮะที่คุณเป็นความหวังของหมู่บ้าน
หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งรถซิ่ง
นั่นแหละหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นี่แหละแบบนี้เลยนะฮะ
นี่ฮะ
โหหนาวอ่ะ
เขาแข่งกันระหว่างหมู่บ้านแล้วก็มาเป็นรถแข่งของตำบล
อ๋อเขาเรียกว่า
ความหวังตำบล
ชิงถ้วยหมู่บ้านก่อน
ใช่หมู่บ้านมาตำบล
ใช่ไหมพอเราชนะถ้วยหมู่บ้านแล้วเราก็มาชนะถ้วยตำบล ไม่ธรรมดาฮะโอ้นี่เขาดึงเลยฮะ safety car
เสียดายอันดับที่สองธนชาติแก้วดีอ๋อที่รถพังไปนี่นะใช่ไหมทั้งไอ SY อ่ะที่
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็รถตัวแรงของเขา
ครับ
สีชมพู
ไปหมดแล้วฮะใช้ซะคุ้มเลยฮะ
อืม
ไม่เหลือรถแล้วฮะ
อืม
สนามสุดท้ายฮะใส่ให้ยับครับ นี่ฮะเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวมาดู นี่โอ้สวยฮะ หมอนี่ไง เพิ่งจะเห็นหน้าเต็มๆเนี่ย
ไหน
16เนี่ย ไหนเบอร์40เนี่ยอยากเห็นจัง40อยู่ไหน
40เหรอ40ปราโมทนินเกษมไปแล้ว
เอาไปแล้วใช่ไหมเขาบอกบูบูหื่นมาก เชียร์ทุกคนครับดีครับเชียร์กันทุกคนครับเราเชียร์ทุกคนเลย
ตอนนี้ก็ได้เดี๋ยวคงต้องเปิดไฟตอนนี้เริ่มเปิดไฟแล้วรีบๆไฟเริ่มส่องสว่างมาแล้ว
เพราะว่าในสนามช้างเริ่มเปิดไฟแล้วครับเปิดไฟแล้วฮะเริ่มจะเป็นบรูไนแล้วฮะ
ครับ อ่า
ดูไบฮะ
อ่า
ไม่ใช่บรูไนดูไบฮะสนามแข่งฮะในเลสพี่โม
อ่า ดูใบดูดอกได้ไหม
ได้ฮะ
อืม
พี่จะดูอะไรพี่ก็ดูฮะตามสบายเลยครับ
อืม
แต่ตอนนี้มาดูแข่งก่อนครับ C61 ฮะ นี่ 331
มีพวงมาลัยด้วยมีดาวเรืองนะฮะอยู่ในรถ
ครับ ชนะการสิงห์ทน331เมื่อกี้นะครับอันนี้ นี่เขาจัดแถวกันอยู่หรือเปล่าฮะ ไฟแดงดับครับเอาแล้วฮะไฟดับแล้วก็ชูดออกมาเลยนี่ครับงานนี้461
แล้ว นัดนิมมานวุฒิพงศ์กฤษดาดลโสพล ก็คงจะรู้นะฮะว่าใคร เป็นสวสูงวัยที่สุดโอ้ยมาดาความหวัง
เอ้ยเอ้ย เอ้ยอย่าทนอย่าความหวังหมู่บ้านผม
โอ
โอ้โหตายแล้ว
้ ธนพลหิรัน
หันไปกินน้ำแป๊บเดียวความหวังหมู่บ้านไปเลย ยังไงฮะนี่ใครครับป๋าใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ ขึ้นมาอันดับหนึ่งจะแซงนัทนิมมานวุฒิพงศ์
ใช่ไหมฮะ ป๋าเจมใช่ไหมฮะ เฮ้ยไหนบอกป๋าบอกไปรอบโลกมา
วิ่งในคลาส open ด้วยทั้งคู่นะ
เอาละสนุกแล้วครับป๋าครับป๋าสู้ฮะหมายเลข 78
อายุไม่เกี่ยง
ไม่เกี่ยวครับ
ความอึดล้วนๆ <laughs> บอก
ไม่เกี่ยวครับ
กินข้าวเหนียวเยอะฮะอึด
มาเลย เขาเรียกว่าป๋าเขาป๋าของผมนี่เก๋าฮะนี่ดูฮะเห็นไหมเลี้ยวเข้านี่ฉกพวงมาลัยเข้ามาเลยฮะ ไม่ได้เลี้ยวธรรมดานะครับดูฮะหมายเลข78ครับผู้นำครับนี่ฮะ
รถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อนะฮะสำหรับ
โอเพ่นใช่ไหมฮะ
Mitsubishi Evolution
ครับผม โอ้โหตามกันมาครับไล่ตามกันมาครับ อ้าวใครเชียร์ใครมาฮะเร็วฮะ4รอบสนามเท่านั้นครับ ส่งกันเข้ามาครับนี่ครับ ใครเนี่ยปอป่ะเนี่ยฮะ
พอเนี่ย
อ๋อปอเขา
พอจากท้ายเนี่ย
เมื่อวานเขารถเขามีปัญหาเยอะฮะ
หมายเลข 55 ขอวิ่งแลนนี้หน่อยขอออกกล้องหน่อยปอบอกขอออกกล้องเพราะตอนนั้นต่อท้ายกันไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่เอา
ใช่ฮะปอรถมีปัญหาเยอะ ใช่ครับ ใช่ฮะ
หมายเลข55 เจ้าปอ่วรกรภูลเพิ่ม
ต ออ้าว แซงป๋ากลับไปแล้ว
แซงแล้วฮะ
ป๋าบอกเฮ้ยขอนำแป๊บหนึ่งก็ยังดี
เจม DSP
ฮะ รอบโลกนะ นี่มาแล้วครับหมายเลข
DSP ก็ย่อมาจากนามสกุลดลโสพล
ครับ นี่ ดู
ระยะดีเนี่ยป่ายก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทางตรงมาแล้วโอ้โห
ในทางตรงมีกาไฟพอสมควรนะเนี่ย
ใครเชียร์อีโวเนี่ยนะฮะเนี่ยแหละฮะป๋ารอเลยฮะ ไปแล้วนี่ไง
ทางตรงได้เปรียบ
โอ้โหป๋า
แต่ว่าถ้าโค้งเมื่อไหร่นะนัดกิน
ขึ้นนำป๋าบังสมิธเลย โอ้โหไปฮะไปต่อครับอันดับ1อันดับ2ครับนี่อยู่ในรุ่นเดียวกันครับเป็นโอเพ่นนะ
เอาตอนนี้วรกรภูลเพิ่มมาอันดับ3แล้วครับ
มาแล้วฮะ
จากท้ายนะฮะ
มาแล้วหนุ่มปอของเรา ไปนี่ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งครับ74นะฮะหมายเลข 74
ในกลุ่มของ74ใช่ไหมครับ
ครับผม โอ้ยหาไม่เจอฮะกับ
หาไม่เจอ
เอาไม่เป็นไรฮะ
ตัวเลขมันยังสับกันอยู่นะ
มันสับกันอยู่ฮะสลับไปสลับมาฮะอันนี้อ้าวหมุนไปคันหนึ่งใครอ่ะ ไกลๆฮะโอ้โห
หมายเลข500ก็เป็นพวก VP32 นะฮะอัตเศษไขแสง
ครับ ครับ นี่ฮะดูครับ นี่ไงนี่ หมุนแบบนี
CN Loop
้ หมุน แบบนี้
CN Loop ทั้งคู่เลยครับอยากโชว์สปอนเซอร์ครับ
ที่ เป็นทีมครับ
CN Loop
เบรกแล้วนั่นน่ะโอ้โห
นี่โฆษณาเต็มครับได้ผลครับ
ทำไมพี่โมไปชี้นำๆอย่างนั้นล่ะครับ เอามาฮะต่อครับนี่หมายเลข500ครับป้ายกันชัดๆเลยฮะ อัธเศรษฐ์ไขแสงครับนี่ฮะผู้นำครับกับผู้ตามครับ
กฤษดาดอนโสพลกับนัทนิมมานวุฒิพงศ์
ครับ โอ้โหทำไม ลิ้นหน้าเขาเหมือนไถพื้นมาอย่างนั้นนะฮะ
ป๋าบอกไปทัวร์รอบโลกมาแล้วเดี๋ยวพา on tour หน่อยพานัท
โอ้โห
on tour สนามช้าง
ฮะ diffuser เขานี่แบบ
นัทบอกไม่ต้องแล้วครับผมแซง
ไปลูกไปไปนัดตามมาเย้ป๋าพานี่นะนัดตามมา โอ้โห ดูฮะลิ้นหน้าเขา เตี้ยจริงๆ
ระหว่างรถเครื่องเทอร์โบนะ Evolution กับเครื่อง4ล้อแล้วก็รถยนต์กับเครื่อง2ล้อหน้านะฮะระบบวาล์วแปรผัน
ครับ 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 ดีเทค โอ้โหไปฮะ ผ่านเข้ามาแล้วนี่เปิดไฟหน้ากันแล้วครับบรรยากาศในสนาม
ไหนดูเวลาป่านิดนึงนะความ ป่ากฤษดาดลสพล2นาที 00.503 ไม่ธรรมดานะฮะ
คนที่น่ากลัวคือวรากรภูลเพิ่มครับ
วรากรพูนเพิ่ม1นาที 58.593 ตอนนี้อยู่อันดับ3แต่ขอไล่นิดนึงนี่หมายเลข400ครับ
นี่ ครับ
เป็นหนึ่งใน VP 32ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ฮะ
เพียวดูอิตเหมือนกับเพียวเองนะเจ้าสำนักเพียวดูอิต
ครับ นะฮะ ณัฐพล รัตนกนกพร
ใช่รัตนกนกพร
ใช่ฮะ ไปแล้วครับนี่ฮะแปะมาเลยฮะนี่ใครฮะ
ข้างหน้าหมายเลขโอ้ไม่ติดเบอร์นะฮะ
มองไม่เห็นนะ นี่อ๋อนี่เจ้าสำนักครับ
หน้า 400ก็น่าจะเป็น สัก เดี๋ยวค่อยเช็คเบอร์กันอีกนะฮะ 331นะฮะ
ฮะ อ๋อ ชนาการสิงห์ทน
331 ธนาการสิงห์ทน
เด็กสายเลี้ยวเด็กสายเลี้ยวเด็กสายเลี้ยวครับไปฮะนี่ฮะป๋าฮะเจมครับ78ครับ78นะฮะ เป็นผู้นำอยู่นะครับตอนนี้ถ้าดูไม่ผิดนะฮะกฤษดาดลโสพลครับตามมาด้วยนี่ฮะหมายเลข188ครับนัทนิมมานวุฒิพงศ์ครับเอาแล้วฮะ เอาแล้วครับเข้ามาสู่รอบกลางๆครับเหลือไม่กี่รอบเท่านั้นฮะถ้าทำอะไรรีบทำครับ open ทั้งคู่ open ทั้งคู่ดู เก๋าฮะได้เก๋ากับหนุ่มเก๋ากับหนุ่มดูหนุ่มยกออกฮะหนุ่มยกออกครับมาฮะยังบังได้อยู่ครับเก๋าบังฮะเก๋าบังฮะคันขาวนี่เก๋านะฮะ78นี่ป๋าไม่ธรรมดาฮะดูฮะเดี๋ยวดูเด็กหนุ่มไล่ป๋าฮะโอ้โหกดดันกันมาฮะ open ทั้งคู่ open ทั้งคู่ในรุ่นนี้ฮะ สนุกครับสนุกครับ ดีรถป๋านี่ฮะขาวๆแล้วเอาป๋าไปไหนล่ะโอ้โหดันออกไปซะนู่น เอาดึงรถกลับเข้ามาครับนี่ฮะรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วมาดูกันครับรักใครชอบใครเชียร์กันมานะฮะ โอ้โห นะฮะ มาฮะลุ้นกันดูครับลุ้นกันต่อไปครับตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วครับ
เอ้าจริงเหรอ
ใช่ฮะนี่
ป๋ายังพกอึดขนาดนั้น
เก๋าพลังเก๋ากับพลังหนุ่ม
ข้าวเหนียวนะนักซิ่งเขาบอกนักซิ่งที่รักสูงนะฮะ
มา นี่แหละครับ
กฤษดาดลโสพล
นี่ป๋าบอกเดี๋ยวดู
ชอบกินมากอาหารอีสานรสแซ่บรสเผ็ดเนี่ยยกให้เขาเลย
นี่ฮะพลังหนุ่มตามฮะเก๋านำป๋า นี่ฮะดับหนึ่งดับสองครับดับหนึ่งดับสองครับเอาแล้วฮะเอานี้แหละ
อัพโชว์ด้วยอันดับ3วรกรอยู่ฮะ
ยังอยู่ครับยังอยู่ฮะอันดับสามยังอยู่ฮะ ห่างๆฮะอยู่อย่างห่างๆห่วงๆฮะ
มาต้องมาใกล้ๆนิดนึงปอวรกรบุญเพิ่ม
ได้สนุกครับมาแล้ว3ลำนะโอ้โห
นิดนึง
โยนเข้ามาฮะในช่วงนี้ฮะ T4 ฮะเอาความเร็วใส่เข้าไปฮะเอาแรงเหวี่ยงเข้าไป นี่ดูครับ เอาเฮ้ยเดี๋ยวดู
ไม่น้อย ป๋า
ไปครับยังนำต่อไปฮะตอนนี้เป็นภาพในการจับตรงนี้นะเอาป๋าเหมือนบานๆออกตลอดเลย ป๋า
เอาละครับเร่งนะครับเร่งนะครับ
เฮ้ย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 เอายังไงป๋าเบรกให้โอ้โห โอ้ยมองไม่เห็นเอามาแล้วฮะปอมาแทนครับ หมายเลข55ฮะปอ ขึ้นมาเป็นอันดับ2ครับ ต่อกันไปฮะแหมรอบสุดท้ายแล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคุณผู้ชมครับ ป๋าบอกไปแล้วไปดีกว่าเดี๋ยวว่ากัน
ต้องเป็นในสนามฮะเดี๋ยวต้องมาดูรีเพลย์ภาพช้าเดี๋ยวในสนามจะตัดสินนะฮะ
ฮะ ครับ น่าแล้วผมดูเกมอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวคนตัดสินให้ในสนามเข้าไปครับนี่ฮะหมายเลข 78
เอาอย่างไม่เป็นทางการแล้วกันนะ
อ่าฮะอ่าฮะยังไงฮะ ยังไม่เป็นทางการเห็นที่ตาเราเนี่ยก็ประมาณนี้ฮะ
เอาครับอันดับหนึ่งกฤษดาดลโสพลอันดับสองวรากรบุญเพิ่มอันดับสามนัทนิมมานพุทธิพงษ์นะฮะแต่เดี๋ยวต้อง รอดูนะผลที่แน่ชัดจากในสนามอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ด้วยความตั้งใจนะฮะ นัทเองก็รู้นะว่า จริงๆแล้ว ป๋าเจมส์บอกโอ้ป๋าเหยียบเบรก
เอานะ เดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวไปดูกันในนี้ก็ในรุ่นนี้ฮะ C661 ฮะจบไปแล้วนะฮะกำลังทยอยไล่เข้าเส้นชัยครับ รุ่นต่อไปฮะ Super Racing ไปเลย
ไฟต้องติดครบทุกดวงนะฮะ Super Racing แล้วก็ Endurance 45 นาทีนะฮะ
เตรียมตัว
ไฟหน้าไฟท้ายต้องติดทั้งสองข้างนะจ๊ะ
ครับเอาละ Endurance เตรียมตัวเลยนะเพราะมันวิ่งนานนะครับ45 นาทีเข้าห้องน้ำเรียบร้อยนะ นี่ฮะกฤษดาดลโสพลครับ The winner สุดยอดนะป๋าไม่เสียแรงที่ป๋าไป รอบโลกมา
ภาพไฮไลท์ภาพ ท้ายนิดนึงนะแล้วค่อยภาพโฆษณา
รอครับ เอาฮะเราเหลืออีก2รุ่นฮะเดี๋ยวมาฮะพี่โมฮะ2รุ่นอยู่กันยาวๆฮะ